สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะคะกับพี่ณวัฒน์เอ้ยสวยขึ้นอ้วนขึ้นค่ะ
สวยขึ้นสวยขึ้นอ๋อสวัสดีครับ รวยขึ้นขายดีขึ้น้
อุ ยตอนนี้ก็ต้องพูดเลยค่ะว่า
ใช่ไหม
รถยนต์จะค่อนข้างเงียบลง
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ
หลังจากโควิดแล้วเงินก็ต้องกลับมาสิ
เออมันเหมือนกับในเรื่องของภาวะเงินเฟ้ออะพี่ณวัฒน์
อ๋อโอเคเข้าใจได้
อ่าฮะภาวะเงินเฟ้อแต่ว่าก็ยังก็ยังไปได้ก็ยังไปได้อยู่
อัตราแลกเปลี่ยน อืม
แต่ว่าถามว่ากลางเดือนอ่ากลางปีไปแล้วเนี่ยเอ๋มองว่ารถเนี่ยน่าจะเริ่มขาดตลาดหนัก
ครับ โอ้
เพราะว่ามันช่วง
โดยเฉพาะรุ่นไหนครับ
โดยเฉพาะเอ่อรถยุโรป
ยถรถยุโรป
และเอาผาดเนี่ยก็คาดว่าน่าจะหมดเอ่อจะประมาณประมาณสักเดือนแปดเนี่ยน่าจะเริ่มไม่มีละ
โอ้ถ้าใครจะซื้อต้องรีบหน่อย
ใช่เพราะว่าโฉมใหม่มันจะออกไงพี่ณวัฒน์
ใช่ไหม อ๋อโฉมใหม่โฉมเก่าผมว่าเอาผ่านนั่งสบายเหมือนกันหมดอะ
ใช่
ถ้าโฉมใหม่มันจะแพงกว่าโฉมเก่าเยอะไหม
ประมาณห้าล้าน
โอ้ของเก่ามันประมาณสี่เองเนาะ
ใช่ค่ะต
ล้านหนึ่งผมเอาเก่าก็ได้
ตอนนี้สามสามกว่า ตอนนี้สาม
เพราะว่าจริงเหรอไม่ถึงสี่ไม่ถึงสี่ผมผมว่าไม่ไม่รู้นะถ้าว่าเราใช้ทำงานอ่ะเราแค่มีคนขับรถใช่ไหมฮะแล้วก็พาไปไหนมาไหนได้ถูกต้องผมว่าเก่าใหม่ไม่ต่างกัน
ไม่ถึงสี่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
สำหรับผมนะแต่ใครชอบของใหม่ก็รอของใหม่
ค่ะเหตุผลที่มันจะขาดนะที่เอ๋มองว่าประมาณสักเดือนแปดไปแล้วเนี่ยมันน่าจะขาดยาวไปถึงประมาณเดือนสี่ปีหน้าเลย
โอ้โหไปตั้งแบบเจ็ดแปดเดือน
ใช่ เพราะว่าคือตอนนี้รถโฉมใหม่เนี่ยเดี๋ยวพี่ณวัฒน์เดี๋ยวเราจะเห็นกันทุกคนนะคะ ช่วงประมาณสักกลางกลางปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นรูปนะคะ เป็นแบบที่เขาทำแบบสำเร็จแล้ว
อืม อ่ะ
แล้วเขาก็จะขึ้นรายผลิตกันก็คือประมาณเดือนธันวาคม
อ๋ออีกสี่สามสี่เดือนถึงจะได้
อ่าฮะใช่แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาในไทยเนี่ยก็คาดว่าเดือนสี่ปีหน้า
อือหือ
แล้วรถล็อตใหม่ออกมาเนี่ยมันต้องแย่งประมูลแย่งกันแบบจ่ายพรีเมียม เพราะฉะนั้นเวลารถมันเข้ามาเนี่ยราคาต้องมีประมาณห้าล้าน
อยาก อยากทำแบรนด์แล้วสามารถมีคนประมูลซื้อได้จังเลย
<laughs> อุ้ยพี่ณวัฒน์เอ็พูดเลยนะว่ามิสแกรนด์เนี่ยไม่ได้ยอนะ
โอ้
พี่สุดยอดจริงๆอ่ะพี่
ไม่ต้องกลับมาเอาผ่าเธอ
เออปังมากโคตรสุดเลยจริงๆอ่ะ
ไม่ บางอาจจะซื้อรถคุณเอกก็ได้ เอกออโต้ เพราะอย่างน้อยๆรถเอาผาดที่ใช้ก็พาไปหาเงินทุกวันนะเพราะว่าเป็นรถประจำของอิงฟ้าแล้วบางทีก็รับชาลอตด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทำให้เขาออกงานได้คล่องตัวขึ้น
อือหือ
เราตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยงอแงเลยนะเรื่องจริงไม่เคยงอแงเลย
ใช่ใช่เป็นรถที่ไม่จุกจิก
แล้วก็คนขับเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าระยะไหนจะต้องทำอะไรก็ดีที่นะฮะทางคุณเอ๋มีลูกน้องคอยโทรเตือน
ค่ะ
มาได้แล้วทำไมเลยตั้งเยอะไม่มาสักที
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้แล้วนะ
มาเลยเอออโต้รออยู่
ค่ะ การบริการเป็นไงบ้างพี่ณวัฒน์ตั้งแต่ซื้อมา
โอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาชมเพราะว่ามาสัมภาษณ์เราต้องชมนะครับ
อ่าฮะ
โดยปกติถ้าเกิดไม่ถูกใจใครอ่ะก็จะไม่ให้มาอันนี้พูดเรื่องจริง
เอรู้
ก็จะแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเราไม่อยากจะพูดเพราะว่าเรารู้สึกอึดอัดใจแต่ว่า
ค่ะ
อย่างเอออโต้ ทุกๆคนอ่ะไม่ใช่เฉพาะคุณเอ๋ไม่จำเป็นต้องคุยกับคุณเอ๋ก็ได้ คุยกับคนไม่รู้จัก ก็เปรียบเสมือนคนรู้จัก
พนักงาน ใช่พนักงานทุกคน
คือมีมีมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
ผมก็ลืมชื่อแล้วอ่ะมีไลน์ผมอ่ะเขาก็จะทักทายก็จะคอยเตือนว่าคันนั้นเป็นอย่างนี้คันนี้หมด
คุณณัฐกิจผู้จัดการศูนย์นะคะผู้จัดการศูนย์
อ่ะคุณณัฐกิจ แล้วเขาจะ feedback ดีมากเลยเพราะว่าอย่างสมมติเราเอารถไปทิ้งอย่างเงี้ยเขาก็คอยจะบอกเราว่าอ่ะอ่าเย็นนี้รถเสร็จแล้วนะเปลี่ยนถ่ายอะไรใดๆเขาเขาเขากลัวว่าบางทีแบบการสื่อสารระหว่างคนขับรถ หรือคนที่จะไปรับรถมันไม่ใช่ตัวเราแล้วก็อยู่คนละทิศคนละทางคือบอกให้เจ้าของรถได้รู้ว่า
ค่ะ อัปเดต
movement เป็นอย่างไรอ่ะ
อือฮึ
เอ่อเจ้าหน้าที่พี่รับรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเรียบร้อยโอเคเราก็ได้รู้ทั้งทั้งที่เราก็ไม่มีสิทธิ์จะรู้
ค่ะ อ่าฮะ
นะก็ขอบคุณใน
ค่ะ
service ที่ดี service ดีจริงๆเพราะว่าผมว่าเสน่ห์สำคัญเลยก็คือขายแล้วไม่ทิ้งลูกค้า
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วลูกค้าก็เลยต้องตกหลุมกลับไปซื้อเสียตังค์บ่อย
ใช่ไม่ใช่ว่าดูแลเฉพาะพี่ณวัฒน์คนเดียวนะคะที่เราดูแลกันแบบนี้นะคะ
โอ้ย ผมว่า
ลูกค้าทุกท่านเลยก็จะพูดกันแบบนี้ทุกท่านนะคะจากการที่ว่าถ้าเห็นเอสัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะพูดกันอย่างนี้ทุกคนก็คือเราดูแลกันแบบนี้เหมือนครอบครัวจริงๆ
ดูแลทุกคน ผมว่าลองลองขึ้นไปเดินบนโชว์รูมอะบางทีแบบเราไปซื้อรถหรือเราอยากไปดูรถเนี่ยอารมณ์หนึ่งที่เราจะไปต่อให้เราจะเป็นคนที่คนรู้จักหรือคนไม่รู้จักก็แล้วแต่อารมณ์หนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าเราต้องไปเผชิญโชคหมายถึงว่าเวลาที่เราเดินขึ้นไปไม่รู้เซลล์ขอโทษนะไม่รู้เซลล์เขาจะเคี่ยวไหมไม่รู้เซลล์เขาจะว่าอะไรไหม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
โอเคแต่สำหรับหน้าผมไปเขาคงไม่กล้าว่า <laughs> เขากลัวถูกว่ากลับ
<laughs>
<coughs> แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอะคาดหวังอะไร
ค่ะ
เขาให้พื้นที่ในการหายใจเราแบบไหน
อือฮึ
ถูกไหมครับเพราะการซื้อของมันต้องมีพื้นที่ในการที่ต้องกลับไปคิดหรือต้องหายใจกัน
ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปที่ของคุณเอนะฮะ เอ วาย ก็คือรู้สึกสบายไม่ซื้อเขาก็ไม่ได้ว่านะ
ไม่กดดันค่ะ
เออ
เราจะไม่กดดัน
ไม่ซื้อเขาก็ไม่ว่าแล้วเขาก็พาไปดูนู่นดูนี่ดูไปดูมาก็ซื้อจนได้
<laughs> ค่ะยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะพี่แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่พี่ณวัฒน์แถลงการซีรีส์
ขอบคุณขอบคุณ นะมีก็มีสามอย่างครับก็คือมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของชาลอตวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะที่เอ็ม
ค่ะ
จี ไอ Hall ก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของของชาลอตครั้งแรก
อือหือ
เขาก็คาดหวังว่าเขาเขาจะเต็มที่กับมันนะครับแล้วก็มีซีรีส์
ค่ะ
Show Me Love นะครับแค่อยากบอกรักก็คือเป็นยูริซีรีส์ซึ่งเป็นแนวใหม่ของสังคมไทยก็คือผู้หญิงกับผู้หญิงหลังจากเราดูซีรีส์วายกันมาเยอะแล้ว
อือหือ ค่ะ
ก็มาดูยูริว่าผู้หญิงเขาจีบกับผู้หญิงเขาทำยังไงกันเวลาจิ้นกันสุดๆจะกรี๊ดกันขนาดไหนก็
อ่า อืม
จะเริ่ม on วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ทาง Grand ที วี เป็นต้นไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ก็เปิดนะฮะฮออีกฮอหนึ่งก็คือ เอ็ม จี ไอ Hall ก็คือแต่ก่อนเป็นโชว์ ดี ซี นี่แหละ <coughs> แต่ว่าตอนนี้เราเข้ามาดูแลทั้งหมดแล้ว
อืม
ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ
ใครที่อยากจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า at at เอ็ม
คะ
จี ไอ Hall ก็ติดต่อมาได้ทุกประเภทของงาน
อ
เรามี support ทุกอย่าง
ื ม
เก้าอี้กว่า สามสี่ พันตัวทุกอย่าง perfect เพียบพร้อมทั้งระบบเลย
อืม
ทั้งหมดทุกอย่างครับ
ค่ะค่ะ เนี่ยค่ะลูกค้าของเอก็หลายคนนะคะที่แบบว่าหาที่สัมมนาหาที่จัดงานนะคะก็แนะนำ
มามาคุณเอกก็ได้มาเลี้ยง
อ่าฮะ
จะบอกให้งานแต่งนี่เพิ่งประกาศไปว่าที่นี่รับจัดงานแต่ง โต๊ะจีนไม่ต่ำกว่าร้อยโต๊ะ
อืม
สบายๆ จากครัวเจ๊ง้อเรา cooperate กัน อาหารชั้นเลิศเราทำเวทงเวทีให้ เบื่อโรงแรมไม่อยากจ่ายแพงมาที่นี่ได้ private ได้ห้องแต่งตัวเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าว
เอเอจะคนเอจองคนแรกเลยแต่งงานงานแต่ง
ห้องนงห้องน้ำ จะ เดี๋ยว แต่งใครดีฮะ
เอพี่ณวัฒน์หาให้หน่อยดิคะ <laughs> กำลังหาอยู่
แต่งลูกอะลูกก็แต่งแล้วอีกอะ ก็ที่จะถามนี่คือรู้เขาหมดแล้วว่าลูกเขาก็แต่งแล้ว
ค่ะ
แล้วตัวเขาก็ไปนานแล้ว
รู้กันจักกันทั้งครอบครัวเลยค่ะค่ะ
เอาเป็นว่าก็อุดหนุนกันไปมา แล้วก็หวังว่าอ่าปีนี้คงจะได้เป็นลูกค้าอีก
ขอบคุณมาก
เพราะยังมีรถในฝันที่ยังฝันแล้วยังไม่มีเวลาจริง ๆ
อ่า
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ขับเลยเพราะว่าต้องเดินทางต่างประเทศเยอะ
ใช่พี่ไม่มีเวลาหรอกงานเยอะขนาดนี้
เนี่ย วันสัมภาษณ์นี้อีก สาม วันก็ต้องไปบราซิลตั้งเกือบเดือนนะครับ มีงานทุกอย่างรออยู่ก็ขอให้นะครับ ลูกค้าทุกคน AEY หรือจะบอกว่าคุณเอก็ได้นะฮะพูดง่ายๆเจ้าแม่รถนำเข้า <laughs> ใช่ไหม
ใครๆก็เรียกเช่นนั้น <laughs> ค่ะ
พิมพ์ไปเลยเนี่ยตามนี้เลยเนี่ยพิมพ์ตามนี้ใน
ค่ะ เออีวาย
Google แล้วก็ เอาจริงๆนะ ขอเมาส์นิดนึง ซื้อรถครั้งแรกอะ่ะ คุณเอ๋ไม่รู้จักคุณเอ๋
ค่ะ
แต่ดูจากมันปัดไปปัดมาแล้วไปเจอ YouTube หรือหรือ Facebook กันเนี้ย
อ่าฮะ
เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ทำไมเสียงดังแล้วพูดจาเอาจริงเอาจังเกิน คิดได้สองอย่าง
ค่ะ
ดุ
อุ้ย
อุ้ยเราจะกลัวไหม
อุ้ย
คิดอย่างหนึ่งโอ้จริงใจเนาะพูดตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจโทรไปเลย โดยที่ไม่รู้จัก
ค่ะ
โทรไปเลย แล้วก็อยากจะคุยก็คุยเลย แรก ๆ ก็ไม่รู้หรอกว่าใครคือใคร ใครคือใคร
ค่ะ
จนในที่สุดเราก็ไปปรากฏตัวกันบนโชว์รูม
เราก็มาพบกัน
โดยที่ไม่มีใครแนะนำนะครับ
<laughs> ค่ะ
ผมเป็นตัวอย่างของคนซื้อ Search Google ไอ้คำว่า AEY Auto นะครับ คุณเอเจ้าแม่รถนำเข้า แล้วก็เจอทุกอย่างครับที่นั่นครับ
อืม ค่ะค่ะ ขอบคุณมากมากเลยพี่ณวัฒน์นะคะวันนี้ก็มาเยี่ยมกันแล้วก็เอาเสื้อมาฝากน้องๆด้วยนะคะ
ครับผม ขอให้เฮงๆนะ นะครับฝ่าวิกงวิกฤตไปด้วยกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวเอกก็จะเปิดธุรกิจใหม่ค่ะพี่
ทำอะไรอ่ะ
ทำอ่าน้ำซอสค่ะเอทำเอเก่งนะเรื่องอาหารอาหารน้ำซอสคุณเอแล้วก็จะมีเอ่อ
เอาโอเค หลังหลังจากรถขาดตลาดก็ต้องอุดหนุนน้ำซอสไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช่กินน้ำซอสกันไปก่อนจากขายรถคันหนึ่งสามสิบกว่าล้านจะมาขายของราคาไม่ถึงร้อย
แต่รถแต่ อ่า
นะคะแล้วก็จะมีคอลลาเจนกับเอ่อครีมอาบน้ำแต่ว่าอ่าคอลลาเจนกับคอลลาเจนเสร็จแล้วแล้วก็ซอสเย็นตาซอสกะเพราเอ้ยซอสกะเพราเอ๋เดี๋ยวเอามาให้พี่กิน
เออ อืม โอ้โห
บอกเลยว่าอร่อยมากแล้วก็ขาหมู
มาเทรนเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเด็กที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามหอตามคอนโดเนี่ย
อ่ะฮะ ค่ะ
อยากกินผัดกะเพรายามดึกเนี่ยมีไว้แล้วก็ผัดกับอะไรก็ได้เช่นมีไส้กรอกก็ผัดกับไส้กรอกไส้กรอกผัดกะเพรา
อ่า ค่ะ
มีไก่แช่แข็งก็ผัดไก่แล้วกินได้เลย
ใช่ มาม่งมาม่าก็ผัดได้
ได้หมดเลยอันนี้กำลังเทรนด์นะเพราะผม
อ่าฮะค่ะ ใช่
ทราบข่าวมาจากบริษัทผลิตอาหารเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเขากำลังจะบูมตัวนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
รีบบูมก่อนเข้าเร็วๆ
เอเสร็จแล้วเออยู่ในเรื่องของการทำแพ็กเกจอยู่
อ่า เพราะเดี๋ยวนี้เขา adapt ไปเป็นซอสพร้อมกินง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็มีซอสขาหมูพะโล้
โอ้โห
เอบอกเลยว่าของเอสุดยอด
มานี่มันก็ดึกแล้วอย่าพูดเรื่องกินเยอะขอบคุณนะคร
<laughs> ขัอบคุณมากมากค่ะ
บ ขอบคุณครับเฮงๆครับ
พี่ณวัฒน์ขอบคุณนะคะเฮงๆปังๆเช่นกันค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอย่าลืมแวะไปนะครับ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวเราเอาเสื้อไปให้น้องๆกัน
ใช่อิงฟ้าชอบสีขาว
เนาะ ใช่ อ่าฮะแล้วก็ เดี๋ยวตอนจบจะให้ชมคลิปสั้นๆที่พี่ณวัฒน์เคยรับรถกับเราไปนะคะเดี๋ยวเอาเสื้อไปให้น้องๆก่อน
ไปชมเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้นะครับเราได้ฤกษ์เบิกชัยนะฮะแดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะออกรถใหม่ให้อิงฟ้าวราหะนะครับอ่ะไม่รอช้าครับวันนี้มาพบกับนะฮะเจ้าแม่รถหรูนำเข้านะฮะไม่ต้องพูดชื่อทุกคนรู้แล้วนะฮะเสียงเขาก็ดังดังรถรุ่นนี้บอกเลยว่าหาที่อื่นหาไม่เจอต้อง AEY Auto Import เท่านั้น สี่หนึ่งเอาไปดูนี่ไปดูรถไปดูรถ
ค่ะคันนี้พี่ณวัฒน์ซื้อกับเอเป็นคันที่เท่าไหร่
สี่ คันที่สองเดี๋ยวจะซื้อคันที่สาม้
คันที่สองแล วขอบคุณค่ะ
อยากได้คันที่สามกำลังคิดอยู่คือ
คันนี้พี่ณวัฒน์ซื้อให้กับอ่าอิงฟ้านะคะเป็นบอสที่น่ารักมากๆเลย
อิงฟ้า เราบอกเลยนะไม่ต้องมาส่องป้ายทะเบียนผมซื้อแล้วสี่เจ็ดศูนย์ สามร้อยใบนะฮะถูกไม่ถูกช่างมันเราซื้อแก้เคล็ด
<laughs> ค่ะค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมถูกเรา happy ไม่ถูกเราก็ happy
รถปกติกลางปีหน้ายังไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่าอะค่ะพี่ตอนนี้
ทุกอย่าง option เต็มนะฮะโอ้ยคุณอิงฟ้าเอาไม่มาฮะเอาจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะมีปัญหาอะไรระหว่างการใช้งานหรือรถที่คุณไม่ได้ซื้อจากเขาแต่บังเอิญว่ามันเป็นรถหมวดหมู่เดียวกันนะครับขอความช่วยเหลือเขาได้
นี่ค่ะ มีโบค่ะมีโบ นำเข้า ค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือฝากผีฝากไข้ได้
ค่ะ
รับผิดชอบไม่มองเลยเอาไปเลย
ค่ะ
ลากกันเข้าไปเลยแล้วก็ไปว่ากันว่ามันเกิดอะไรจะซ่อมยังไง
ค่ะ
ให้คำปรึกษาดีแล้วอย่างหนึ่งคนใช้รถเนี่ยไม่ต้องการแบบเสียเวลาไปกับรถ
ค่ะ
เราทำงานเยอะใช่ไหมรถรถพังหรือรถมีปัญหาปั๊บเราอยากจอดแล้วเราอยากจะไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
คุณเอ๋ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะนะคะ
เขามีรถสลงสไลด์มี
ใช่ค่ะถึงที่เลยนะคะแล้วก็มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะคะ
อ่าเนี่ยแกขอบอกเอารถไหมเอารถไหมบอกไม่เอาเกรงใจ
ค่ะ
เราก็เอาคันเก่าๆไป
ค่ะ
นะอ้าวมีอะไรจะชักชวนเพิ่มเติม
แล้วก็ติด ติดต่อช่องอ่าเวลารถมีปัญหาเนี่ยติดต่อได้หลายช่องทางมากนะคะก็จะมีทั้งในเพจสามารถทักไปจะมีแอดมินนะคะหรือติดต่อทางศูนย์บริการนะคะหรือติดต่อช่องทางไลน์คือจะมีคนคอยดูแลตลอดหลายแผนกอย่างนี้ดีกว่า
เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นลูกค้า AEY สักหนึ่งคันเนี่ยคุณได้เบอร์มือถือส่วนตัวช่างด้วย
อ่าใช่ค่ะใช่มีอะไรก็โทรได้ยี่สิบสี่เลยค่ะแล้ว
แล้วช่างแล้วช่างอะขี้เกรงใจเกรงใจ ขี้เกรงใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบบอกทุกอย่างเช่นอันนี้เสียไอ้นี่อะไรกี่วันได้ราคาเท่าไหร่จะเอาไม่เอาจะเอาแบบไหนไม่เอาแบบไหนคันนี้ล่ะเดี๋ยวจะซื้อใหม่อีกคันหนึ่งในเดือนธันวา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แต่อยากได้สปอร์ตสปอร์ตที่แบบ ผมขับรถเป็นงานอดิเรกก็คือหมายถึงว่าเรา enjoy เราไม่มีเวลาไปตีกอล์ฟไปเล่นฟิตเนสกับใครเขา
อ่าชอบขับรถ
ก็จะขับรถแล้วมันได้แบบออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสายได้ใช้สมองมองนู่นมองนี่ทำไม
ทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้ให้น้องอิงฟ้าคะ
เพราะน้องอิงฟ้าเขาต้องใช้รถแบบนี้คือเขาจะต้องอยู่แล้วมีข้าวของเยอะให้รู้สึกว่าน้องได้อยู่บ้านบ้างเพราะน้องชีวิตอยู่กับห้องแคบๆทำงานตลอดบ้านรถคันนี้เหมือนอยู่บ้าน
ค่ะ อืม คุณพี่ณวัฒน์มากนะคะขอบคุณมากมาก
นะครับแล้วเดี๋ยวอุดหนุนตลอดรับ สัญญาว่าจะไม่เป็นลูกค้าใครถ้าเขาไม่ให้เราฟรีสักคันนึงล้อเล่น
<laughs> ก็
<laughs> ไม่เป็นไม่เป็นขอราคาพิเศษ
คือ เราดูแลจริงๆอ่ะคือหลายคนชอบบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราเห็นไปดูแลคนดังน่ะดีอย่างนี้อย่างนี้แล้วคนทั่วไป
โอ้ยเขาไม่ได้ดูแลคนดัง
อ่าฮะ
ดูแลคนปกติเยอะมากเลยนะฮะเพราะว่าคนปกติซื้อเยอะมากดูได้ตามเพจนะครับแล้วก็กระซิบว่าถ้าใครอยากเจอคุณเอ๋ตัวจริงเนี่ยก็สามารถ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
request ได้เวลาที่ไปออกรถแต่ต้องรอคิวเธอนิดนึงเพราะเธอเองก็มีทั้งงานราษฎร์งานหลวงทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะงานท่องเที่ยวด้วยนะฝากกดไลค์นะครับนิดนึงฝากกดแชร์ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะซื้อรถหรูนำเข้าไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามโทรถามเธอนิดนึง
ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ได้ค่ะ
เราให้เครดิตผมนิดนึงไม่ได้ได้อะไรเราบอกว่าพี่ณวัฒน์แนะนำเผื่อว่าคุณเอ๋อาจจะให้แบบกะปิน้ำปลาเพิ่มนิดหน่อยใส่ในรถนะฮะยังรีบจับ
ขอบคุณมาก ค่ะ <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ ขอไปดูอีกคันหนึ่งพี่ณวัฒน์หน่อยสิคาเยน่ะอ่ะ
นี่ จดทะเบียนเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมแต่ยังไม่ใส่ป้ายทะเบียน
<laughs> เนี่ยค่ะคันแรกที่พี่ณวัฒน์ซื้อจะเป็นคาเยน
นี่ ใช่แล้วก็นี่คันนี้ใช้ดีมากขอโทษนะฮะ
ค่ะ Harrier ใช่ไหมคะ
เป็นรถที่ใช้สะดวกสบายเป็นรถที่ใช้หาตังค์
อ่าฮะ
แล้วเป็นรถที่ขับเองมันมาก
มันมากประหยัดน้ำมันด้วยนะพี่คันนี้
มัน ก็เรามีไอ้ตัวชาร์จแบตใช่ไหมถ้าคุณเอ๋มาตั้งไว้เนี่ยก็ได้ประมาณเออไปถึงออฟฟิศได้กลับมาเกือบเกือบถึงบ้านได้ก็ประมาณเจ็ดสิบโลอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะค่ะ
เจ็ดสิบโลสบายๆถึงจะสวิตช์เป็นน้ำมัน
อืมค่ะ
แล้วก็คันนี้ก็ไม่ดื้ออะไรเลยน้ำมันเดี๋ยวนี้บางทีเราอยากได้เบนซินสีเหลืองมันไม่มีเป็นเก้าสิบห้าก็สลับได้
ค่ะ ค่ะ
สามารถ combine กันไปมาได้สนุก
ตอนนั้นพี่ณวัฒน์ซื้อไม่ถึงแปดล้านพี่รู้ไหมว่าตอนนี้เท่าไหร่
โอ้โห เท่าไหร่ฮะ
เก้าล้านกว่า
สมสม <laughs> สม
<laughs> รถราคาแพงขึ้นทุกวันค่ะ
ขอ ขอโทษแล้วของผม option เต็มมากนะเต็มเพราะแอบนินทานิดนึงไปบอกเขาแล้ว
ใช่คันนี้เต็มมาก ค่ะ
คันนี้ของใครกรรชัยกำเนิดพลอย <laughs> ผมไปบอกมันแล้วบอกนี่คุณคุณกรรชัยคุณน่ะจองรถแล้วคุณก็ใจร้อนเออผมเลยต้องไปรับมรดกคุณสวยมากนี่แอบให้ดูนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ <laughs> ค่ะอ่ามาดูค่ะ
นี่ขอโทษนะดูความยับเยินของการใช้งาน ผมชอบอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เบาะแดงฝากติดตามด้วยนะครับอย่าไปซื้อที่อื่นที่นี่เขาปังปังจริงๆไม่ได้เป็นเพราะเราซื้อแล้วเราบอกว่าปังนะเป็นการซื้อรถที่ไม่ต้องเจอเซลล์อะครับ
ค่ะ
บางทีเรากลัวเซลล์เนาะบางทีหลายๆที่เราอาจจะกลัวเซลล์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซื้อที่นี่นะต่อให้เป็นพนักงานผู้ช่วยเขาก็จะลิงก์ผ่านเจ้าของตลอดเจ้าของดูแลเองไม่ไม่เสียหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเสี่ยงด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคันต่อไป
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณพี่ณวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
บ๊ายบา ย อ่าชมเลยค่ะเอาผาดค่ะ
อย่าลืมนะสี่เจ็ดศูนย์รุ่นนี้นะถ้าถูกขึ้นมานะ จองเลย
<laughs>
I see a sky with a rainy car, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving.